รีวิวขาตั้งกล้องค่ะ สั่งซื้อมาจากเอลกิกาทันค่ะ เป็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าคุณอยากได้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะแอร์อุปกรณ์เกี่ยวกับปรินเตอร์โทรศัพท์โทรทัศน์ แล้วก็พวกแคมเมราอะไรกล้องต่างๆเนี่ยก็ต้องไปที่เอลกิกาทันค่ะ ของเขาไม่มีของก๊อปเหมือนบ้านเราทำให้สินค้าทุกอย่างก็ราคาแพงเพราะว่าเป็นสินค้า ของแท้นะคะ ถ้าใครอยากได้ของก๊อปไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะกระจกกันกระแทกอะไรหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยที่ต้อยอยากจะได้เนี่ยที่ราคาย่อมเยาเนี่ยที่นี่ไม่มีนะคะ ทางฝั่งยุโรปเขาไม่มีของก๊อปดังนั้น ถ้าใครอยากได้ของก๊อปก็ซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะคะ แนะนำอันนี้ซื้อมา 349 โครนค่ะ ปรับความสูงได้ประมาณเกือบ 170 เซนติเมตร ก็ไม่รู้ว่าจะดียังไงนะคะ แต่ว่าดูอุปกรณ์แล้วก็ไม่กิ๊กก๊อกนะคะ สมกับ ราคาเลยค่ะ ดังนั้นเป็นข้อแนะนำสำหรับใครที่จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรปนะคะ อยากได้อะไรที่เป็นของราคาถูกของก๊อปปี้เกรด A เกรด B เกรด C แล้วก็ตามซื้อมาจากเมืองไทย เพราะอยู่ยุโรปเขาไม่มีของก๊อปใช้แต่ของแท้ ดังนั้นราคาก็จะแพงค่ะ